โน้ตเสร็จยัง
เออเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ช้ามากเลยนะ
เออก่อนเราออกไปฉันว่าเรามาเซลฟี่กันดีกว่า
มาดิ
โอเค แต่นาฬิกาเนี่ยคุณไปเอามาจากไหนเนี่ย
อ๋อ นาฬิกาเนี่ยเหรอ ผมยืมเพื่อนมา เออว่าแต่ไอชุดเนี่ย เราเช่ามาวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะนุชอย่าลืมมาไปคืนเขานะ
เออฉันรู้อยู่แล้วนะเราไม่มีปัญญาซื้อชุดแพงๆพวกนี้หรอก ไปกันเถอะ
เปิ้ลเสร็จยังเร็วๆเดี๋ยวจะส่งของไม่ทัน
ค่ะค่ะ
ไป
พี่ดูนี่ดิ
อะไรอีกอะ
คู่นี้น่ารักมากเลยนะดูสิ เนี่ย ชีวิตดีดี
โอ้
ไปไหนก็ได้ใส่ชุดสวยๆทุกวันเลยเนี่ย
นายฉานเนาะ เอาน่ะเราขยันแบบเนี้ยสักวันเราก็ต้องมีแบบเขาแหละ เนาะ ไปเถอะ
ไปรีบไปส่งของกันดีกว่า
โอ้ย สวยว่ะ เฮ้ยนุชพี่ว่านะเราถ่ายรูปอะ คู่กับรถคันนี้ดีกว่า
ก็ดีนะ
ดีปะ
เอ้ยคุณบ้านหลังนี้สวยมากเลยอ่ะฉันว่านะเราถ่ายรูปบ้านหลังนี้แล้วก็ถ่ายรูปรถคู่กันเหมือนแบบมีรถจอดอยู่หน้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยดีไหม
เฮ้ยเออว่ะมาเร็ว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 
เอ้าคุณไม่ใช้ฟิลเตอร์เลยเหรอ
เอาก็จะได้เห็นบ้านเห็นรถชัดๆไง
อ๋อ เออคุณแล้วรถเราอ่ะคุณเติมแก๊สหรือยังอ่ะ มันมีพอไหมอ่ะ
เออ ยังไม่ได้เติมเลยอะ แต่มันน่าจะพอแล้วมั้ง อีกอย่างอะเงินเดือนยังไม่ออกเลย เฮ้ยไปเถอะเจ้าของรถเขามา
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับไป ส่งของเสร็จละ เดี๋ยว โอ้โหเปิ้ล ดูคู่นั้นสิ นี่เขาได้รถใหม่อีกแล้วเหรอเนี่ย สัปดาห์ที่แล้วอ่ะพี่เพิ่งเห็นเขาได้รถใหม่คันหนึ่งนะ
อืมใช่
เมื่อไหร่พี่จะมีรถใหม่แบบนี้แบบเขามั่งเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอก มันเชื่อว่าสักวันหนึ่งพี่จะต้องได้ขับรถแบบนี้แน่นอน
ไปเถอะไป
ไป
นุช เขาบอกอีก10 นาทีอ่ะกว่าจะได้ห้อง
โอเค วิวตรงนี้สวยดีนะคะฉันว่าเรามาถ่ายรูปตรงนี้กันดีกว่าค่ะ
ฮะ ถ่ายอีกแล้วเหรอ นี่คุณจะถ่ายตรงนี้ให้ได้เลยใช่ไหม ผมไม่อยากถ่ายแล้วอ่ะผมถ่ายให้คุณทีไรเนี่ยนะคุณก็บ่นผมทุกที
ถ้าคุณถ่ายรูปดีๆฉันคงไม่บ่นหรอกนี่คุณถ่ายรูปอะไรถ่ายรูปห่วยแตกอย่างเงี้ยจะถ่ายเองก็ได้ มา ขยับเข้ามาหาฉันอีกสิ รูปนี้คุณทำหน้าไม่มีความสุขเลยนะ
นี่คุณจะว่าอะไรผมอีกเนี่ยคุณติผมตลอดเลยนะ
โหพี่ดูสิ
หืมอะไรอีกอ่ะ
พวกเขา in love กันมากเลยอะ
อืม
เราน่าจะมาถ่ายรูปแบบนี้ด้วยกันเนาะ
อืม เฮ้ยเปิ้ล นี่มันโรงแรมที่เรากำลังจะมาส่งของนี่
เออใช่
อืม
อย่างนี้เขาอยู่ที่นี่หรือเปล่าเนี่ย
ใช่แน่ๆเลย
เดี๋ยวเราไปดูกัน
ไป
ได้ไง
แล้วคุณจะให้ฉันทำยังไงจะให้ฉันเงียบแล้วก็อยู่เฉยๆงั้นเหรอ
โอเค ผมขอโทษคุณก็ได้ ผมขอโทษที่ผมเนี่ยมันไม่ perfect ไม่เหมือนชีวิตในโซเชียลของคุณที่ดูแบบสมบูรณ์แบบติดหรูชีวิตดีโอเคป่ะ
ขอโทษนะคะคุณผู้ชายแหมคุณจะมาว่าฉันฝ่ายเดียวก็ไม่ได้หรอกทีคุณล่ะเห็นรถสวยๆหรูๆคุณก็อยากจะถ่ายรูปทำเหมือนกับว่าเป็นรถของเรา
เฮ้ยทำไมคุณพูดกับผมแบบนี้วะ ก็ถ่ายด้วยกันป่ะ
คุณก็ทำเหมือนกับฉันนั่นแหละค่ะ
คุณไม่ต้องมาพูดเลย
โอ๊ยรำคาญจริงๆเลย
ยุ่งด้วยแล้ว
เอ้าจะไปไหนเนี่ย
โห ไม่คิดว่าจะเป็นอย่างนี้เนาะ
เขาดูเป็นคู่รักที่สมบูรณ์แบบอะในโลกโซเชียลมากเลยนะ
อะไรที่เราเห็นในโลกโซเชียลอ่ะ มันก็อาจจะไม่เป็นจริงอย่างที่เราเห็นนะ
อืม
ทำให้เห็นว่าชีวิตเราอ่ะมันก็ไม่ได้แย่เนาะ
ใช่แล้วรถของผมอะมันก็ไม่ได้แย่จนเกินไปนะ
ใช่ เห็นอย่างนี้แล้วก็ภูมิใจในชีวิตของตัวเอง เราคงไม่เอาชีวิตเราไปแลกกับยอดไลค์ในโซเชียลหรอกเนาะ
อืม
เนาะพี่เนาะ
ใช่ไป